ครับ วันนี้พาลูกชายไปเที่ยว ไป ทิ้ง ไปเที่ยวเร็วไป ออกเที่ยวออกกำลังกายเนาะลูกเนาะ 2 วันนะพ่อไปธุระไม่ได้พาหนูไปเที่ยวใช่ไหม ไปเที่ยวเร็ว ไปเที่ยวเร็ว ไปออกกำลังกายเร็ว ไปออกกำลังกาย น้ำหวาน น้ำหวาน มานี่เร็ว น้ำหวานเร็ว เที่ยวก็ทิ้งเร็ว น้ำหวาน น้ำหวาน พาลูกชายไปเที่ยวครับ ออกกำลังกาย พ่อหมอหนีเข้ากรุงเทพฯ 2 วันใช่ไหมลูกนะ หนูไม่ได้ไปเที่ยวเลยใช่ไหม หนูถูกเจ็ดขังอยู่ในบ้านใช่ไหมลูก มาหาน้ำหวานเร็ว หาน้ำหวาน น้ำหวานมาแล้ว น้ำหวานมาแล้ว เร็ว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  หาน้ำหวานหน่อยเร็ว หาน้ำหวาน น้ำหวาน น้ำหวานเร็ว หาน้ำหวานหน่อยเร็ว น้ำหวานมาหาแล้วเร็ว น้ำหวาน หาน้ำหวานหน่อย คิดถึงน้ำหวานไหมลูก คิดถึงน้ำหวานไหม คิดถึงน้ำหวานใช่ไหมลูก เออ คิดถึงน้ำหวาน ไป ไปเที่ยวกัน น้ำหวานพากันไปเที่ยวเร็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 ว เร็ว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  น้ำหวานวิ่งไปแล้ว เร็วเร็วเร็ว หวานไปเที่ยวเร็วเร็ว ไปเที่ยวกันเร็วเร็ว เจ้าบุญทิ้งนี่ปล่อยไม่ได้ ปล่อยแล้วหนีเข้าป่าเลย ตามหายาก ไปหากัดตัวนู้นกัดตัวนี้ เจ้าถิ่นแถวนี้ครับผม เขาเป็นหมาที่เป็นเจ้าถิ่น ไปหากัดตัวนู้นตัวนี้ ก็เลยปล่อยไม่ได้ ต้องจูงตลอดครับผม เอ้ย น้ำหวาน น้ำหวาน ไม่มีใครสนใจน้ำหวานเลย ก็ทิ้งสนใจน้ำหวานหน่อยเร็ว เนี่ย น้ำหวานนอน นอนว้าเหว่แล้วเร็ว นั่นน่ะ น้ำหวานนอนว้าเหว่ลูก น้ำหวานนอนว้าเหว่ โอ้ย น้ำหวาน น่าสงสารจังเลย น้ำหวานเป็นไรลูก หืม หืม น้ำหวานเป็นไรลูก นอนว้าเหว่ดิลูกเนี้ย โอ้ย เศร้า เศร้า เขาไม่สนใจหนูใช่ไหมลูก หืม โอ้ย น้ำหวาน น้ำหวานเป็นไรลูก หืม ช่วยน้ำหวานหน่อยเร็ว น้ำหวานไม่สบายใช่ไหม หืม น้ำหวานไม่สบายใช่ไหมลูก หืม น้ำหวานไม่สบายใช่ไหมลูก โอ้ย หวานไม่สบายนี่ลูก เอ้ย น้ำหวานไม่สบาย ดีใจครับ ได้มาเที่ยวแล้ว ไป ไป ออกเดินเที่ยวเร็ว ไป สถานที่กว้างครับ ผมพาเขาไปเที่ยว เมื่อก่อนเป็นป่าข้าวโพด อันนี้เขาเกี่ยวแล้ว พาน้องๆ ออกมาเที่ยวได้วันนี้ ดีใจใช่ไหม ดีใจใช่ไหม อ๋อ บุญทิ้งดีใจ ทิ้งดีใจได้มาเที่ยวใช่ไหม ทิ้งดีใจใช่ไหมลูก น้องมอมนะ น้องมอมดีใจไหมลูก ตอนนี้น้องมอมแก่แล้ว ตอนนี้อายุมากแล้วตอนนี้ พาน้องๆ ไปเที่ยว เดินเล่นออกกำลังกาย ไม่ได้พามาเที่ยว 2 วันแล้วหงุดหงิด สถานที่กว้างครับ พาไปเที่ยวเดินเล่น บริเวณกว้างครับผม บรรยากาศดีครับผม แดดร่มลมตก มอมมานี่ลูก ไปไกลนะลูกนะ ค่อยๆ เดินลูกไป ไป เดินไป ไปดิ ไป ปล่อยไม่ได้ตัวนี้ เจ้าบุญทิ้ง ปล่อยแล้ววิ่ง ไม่กลับบ้านเลยครับเนี่ย ถ้าปล่อยแล้วไม่กลับ เขาจะวิ่งไปเรื่อย ไปหากัดตัวนู้น ไปหากัดตัวนี้ ดื้อ นี่เจ้ามอมไม่ได้ เจ้ามอมเนี่ยมันเป็นหมารู้ภาษาตัวนี้ ถึงเวลาก็กลับ พากลับก็กลับ พาออกกำลังกายเดินเล่น กำลังเกี่ยวข้าวโพดอยู่นะครับ ป่านู้นครับ อันนี้เกี่ยวเสร็จแล้ว แล้วก็ป่านู้นกำลังเกี่ยวอยู่ ได้ยินเสียงรถเกี่ยวข้าวโพดครับผม บรรยากาศดี บรรยากาศดี ที่ตรงนี้กว้างครับผม ประมาณ 70 ไร่เลยนะ กว้างมากเลย บรรยากาศดีมาก อากาศสดชื่น แดดร่มลมตกครับผม บรรยากาศ มาดูบรรยากาศรอบๆ บ้านเนาะ ดีมากเลยครับ บรรยากาศ ทิ้งจะไปไหนลูก กลับไปเร็ว ไปไม่ได้หรอก ป่ามันรก มอมกลับบ้านลูก มาเร็ว มอมกลับมาเร็ว มาเร็วเนี่ย มาแล้ว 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 เร็ว มาแล้ว เจ้ามอมมาแล้ว มอมอะเขาบอกง่าย เจ้ามอมบอกง่าย โอ้ มาแล้ว พอพ่อไม่ไปก็ไม่ไป เนี่ย ไม่มีเพื่อนก็ไม่ไปแล้ว กลับมาแล้ว แต่เจ้าบุญทิ้งไม่ได้ ต้องจับ ต้องดึงไว้ จะออกไปอย่างเดียวเลย หนีไปอย่างเดียวเลย ทำไมถึงจะไปเที่ยวไกลลูก เนี่ย เห็นพี่มอมไหมเนี่ย พี่มอมเนี่ย พี่มอมเนี่ย พี่มอมกลับบ้านแล้วเนี่ย พี่มอมกลับบ้านแล้ว แล้วดูบรรยากาศครับผม ยามเย็นๆ สวนกล้วยครับผม กล้วยกำลังออกเครือครับตอนนี้ เครือ ตกเครือแล้วตอนนี้ กล้วยตกเครือ ป่ารกครับผม ไม่ได้มาถางเลยช่วงนี้ ป่ารกมากเลย กล้วยออกเครือแล้ว บรรยากาศครับผม ยามเย็น อากาศดีครับผม ไป เที่ยงเดี๋ยวกลับกันเนาะ เดี๋ยวพาน้องๆ กลับแล้ว ไปแล้วกลับกันลูก ไป ไปแล้วกลับเนาะ กลับบ้าน มอมกลับไปก่อนเดี๋ยวไปลูกไป เดี๋ยวบุญทิ้งตามไปเนาะ บุญทิ้งกำลังเพลินอยู่ ไป มอมกลับไปก่อนเลยลูก มอมกลับแล้ว มอมกลับบ้านก่อนแล้วมอม บุญทิ้งไม่อยากกลับ บุญทิ้งเดินเล่น บรรยากาศยามเย็นครับผม พาน้องๆ มาเดินเล่น วันนี้ไม่มีอะไรทำคลิปเลยช่วงนี้ เราไปธุระที่กรุงเทพอยู่ ฝากติดตามกันเรื่อยๆ นะครับผม ช่องพรไพศาล ชาแนลครับผม วันนี้พามาดูบรรยากาศรอบๆ บ้าน อากาศเย็นสดชื่น ไม่ค่อยร้อน อากาศดีครับผม อากาศดี กาแฟ กาแฟกัดเท้าเจ้าของทำไม ฮะ กัดทำไม กัดทำไม กัดเล่นอะไรอ่ะ หืม หืม กัดอะไรเล่น หืม กัดอะไร อะไร กัดอะไรเว้ย กัดขาเจ้าของเอ้ย กัดขาเจ้าของเอ้ย กัดเอ้ย กัดที กัดที กัดพ่อที กัดพ่อ กัดพ่อ กัดพ่อที กัดที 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 กัด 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 ให้กัดก็ไม่กัด เอา ไม่ต้องกัด กัด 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 ไม่กัดอ่ะ ฮะ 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 ดื้อ เจ้าดื้อ เจ้าดื้อ เจ้าดื้อเนี่ย เจ้าดื้อ ไอ้เจ้าดื้อ ไอ้เจ้าหัวดื้อเนี่ย ไอ้เจ้าหัวดื้อ เจ้าหัวดื้อ อันนี้ชื่อน้องกาแฟ น้องกาแฟ น้องกาแฟได้ 3 เดือนแล้วเนี่ย โตแล้วเนี่ย กาแฟได้ 3 เดือนแล้วนะ น้องกาแฟเนี่ย น้องกาแฟได้ 3 เดือนแล้ว หัวดื้อเนี่ย บอกเลย หัวดื้อเนี่ย น้องกาแฟเนี่ยหัวดื้อ หน้าแด่น ตีนดอก หางแด่นเนี่ย เออ คือนี่ หน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านเขา หน้าตาไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย เขาก็มาปล่อยทิ้งไว้ ต้องเอามาเลี้ยงอีก ทิ้ง